วันนี้มากองถ่ายเดี๋ยวแวะซื้อส้มตำครับ
อะไรดีครับ ลาบก้อยส้มตำมีครับไก่ย่าง <laughs> อย่าไปจับครับนะของเก่า มีของใหม่จ้ะ นี่ของใหม่ ร้านนี้บอกนะครับ ตรงๆ เลย
ไก่ย่างพ่อห้าตัวเนี่ย
ฮะ
อันไหน
อันนี้มันของมือสองครับ ของร้านนี้ อันนี้ของใหม่
โอ้โห ตรงมาก
ครับ เราบอกนะครับ ร้านนี้
แต่ว่ามันจะกินได้
มีของมือสอง
ครับ
นี่เราบอก เราบอกตรงๆ นะ เราขายราคาครับ
อันนี้อะไรครับ
ว้าว ลาบก้อยครับ ตกหมู
ลาบเหรอพ่อ
ครับผม
อ๋อ
น้ำตกคอหมู
หนูไม่ต้องโฟกัสสิ่งของเนี่ย โฟกัสอะ โฟกัสแบบรอบ
เป็นน้ำตกคอหมูย่าง
มีลาบหมูไหมพ่อ
มีน้ำตกค่ะ
มีน้ำตกคอหมูย่าง
มาน้ำตกด้วย วันนี้น้ำตกไก่ย่างนะครับทุกคน ตกกับไก่ย่าง ตำบักหุ่งมีเปล่าพ่อ
มีครับ
อ๋อ ตำเองเดี๋ยวพ่อ
ได้ค่ะ
ขอตำเอง
เออ ได้ หนูมา หนูลงมาก่อนเร็ว ลง
ขอตำส้มตำ
ให้พี่ตำส้มตำ
พี่ก็ตำส้มตำก่อนลูก
เร็วเร็วเร็ว พี่ตำส้มตำก่อน เออ
เออ นี่
ยกออกมา
เอาส้มตำหรือตำถั่วคะ
เอาพริกใส่ เอากี่เม็ดนั่นละ
เดี๋ยวกินเผ็ด
ๆ เอาเผ็ดๆ เผ็ดๆ พริกแห้งดีกว่าไหม พริกแห้ง
ได้ผสมพ่อ
อ๋อ ผสม
ไม่ขายตำบักหุ่งพ่อ
โอ้
แซ่บ
เอ้ย ชูรสครับ ชูรส นั่นชูรสฝั่งโน้น ชูรส ครับผม นั่นแหละ ใส่เอาครับ ชอบนัว <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ไลฟ์สดได้นะเนี่ย
สวัสดีครับ ไก่ย่างส้มตำครับ ไก่ย่างส้มตำ
โอ้ กล้องชัดครับ ดูกล้องเขายังชัดเลย ไลฟ์สดเลย ใช่ ตามมา ตามมา
จะไปถ่ายหนังนะพ่อเนี่ย
นะ
หนังครับ ไก่ย่างก็มีนะครับ ไก่ย่างเอาไหมครับ ไก่ย่างส้มตำ
เอาเป็นแบบนี้ไหมนี่น่ะ เดี๋ยวแม่ค้ารวมให้นี่ อันนี้น้ำหมักสูตรเดียวกัน
ได้ได้
เอาไหม จะได้ครบห้าตัวเนี่ย เออ
ทุนแรงพ่อไง ประเดิมไม่ได้พ่อ
เริ่ม ประเดิมเลยครับ
ส้มตำประเดิมเลยเนาะ
จ้า <laughs> ดาวเจ้าฟ้าเลย เออ
ส้มตำตอนเช้าครับ อันนี้เส้นไหนพ่อ
เส้นลำลูกกาครับ ถนนลำลูกกา
ถนนลำลูกกา
ครับผม ถนนลำลูกกาคลอง 11 ครับ
เอานี่ไปด้วยตัวที่
ถนนลำลูกกาคลอง 7
เดี๋ยวจะเอานี่รวมให้จะได้ครบ
ได้แม่จัดมา
ได้ รวมให้เป็นห้าตัวเลย ก็เอาตัวเดียวกันครับ เอาดิครับ
เดี๋ยว
ระวังนะครับ ค่อยๆ ทำ ถั่วฝักยาวใส่ได้นะครับ
ได้ครับ
เฮ้ย ปลาร้า เอา โอ้ ปลาด้วยเหรอ เค็มนะครับ
ไหนนึง
ปลาร้าก็รัว
ปูก็มีเหรอพ่อ
นะ
ปูอย่างนี้
ปูครับ ปู ปูแต่นั้น เอาเลยนะครับ ปลาร้าสุดยอดเลย เห็นว่าทำเองนะ ต้องอร่อยอ่ะ พ่อค้าเก่าเนาะ
พ่อค้าเก่า
ได้
พ่อรู้จักผมไหม
ฮะ ไม่รู้จักกันเลย
พ่อไม่รู้จักใช่ไหม
ครับ โอ้ แนะนำตัวหน่อยดิ
ไม่บอก
เอ๊ะ
ผมปลอมตัวมา
ไม่บอกพ่อหรอก
แนะนำหน่อยดิ
เดี๋ยวดู
ดิวหรือเปล่า
ฮะ
แม่เขารู้จักเนี่ย
ดิว ก็ที่เขาออกรายการที่ไปหา รายการร้านทั่วไปอ่ะ
เออ ชอบไปอุดหนุนไงแม่
ใช่ ชอบไปอุดหนุน คนยากคนจนคนแก่
มะละกอมีไหมพ่อ
มะละกอมีดิ
นี่ พ่อค้ายกหนีไปทำไมน่ะ
ไง วางไว้
มะละกอ ขอบคุณครับ
อ้าว จับ
ไปหาซื้อขนมจากยายก็ได้ตั้งหลายบาทหน่อย ยายตั้ง
ทำส้วม
พอดีพ่อค้าไปคอย ไอ้อะไร
ค่อยได้ดูทีวี
เออ
กลับไปก็ทำงาน
ทันสมัย เอาใส่เอาเลย อ๋อ ใส่เอา น้ำจีนใส่เอา ขอระวังนิดหน่อย มีดคม
น่ากินมากเบียร์ เอาไปกินที่กองครับทุกคน ไก่ย่างก็มีนะครับ ส้มตำไก่ย่างไหมครับ อร่อยอร่อยนะครับ
นะ
พ่อชิมไหมล่ะ
ไม่เอาแล้ว เออ ไม่เอาแล้ว ขาดอะไรเติมได้
แซ่บเลย
แซ่บเลย
แซ่บต่อไปแล้ว มะละกอพ่ออร่อยมาก
จ้า ก็แช่เย็นไว้ก่อน
โอ้ นั่นแหละถุง
คนจังหวัดไหนครับ
มุกดาหารจ้า
อ๋อ มุกดาหาร ผมร้อยเอ็ดเด้
อ๋อ นั่น เพื่อหยัง
อันเกษตรวิสัยครับ
อ๋อ ค่ะ ผ่านไป
ทางผ่าน
แถวเตแถวนั้นผ่านทุกบ้าน
อืม แล้วก็น้ำตกครับ น้ำตก
จ้า จ้า
หนังยางเห็นไหม หนังยาง หนังยางตรงนั้นแหละ โอ้ย สีน่ากิน อร่อยด้วย
เพราะผ้าเก่าต้องมัดปากเป็ด
นั่น
ต้องมัดเป็ดแต่ต่อเนี่ย ผ้าเก่า เลิศ
โอ้ย เลิศ
ครับ
เมื่อผมให้
ขอบคุณครับ แซ่บๆ
วาดเลย ปลาร้ามุกดาหารเนาะ
ครับทุกคน
จ้ะ
น้ำตกเนื้อ
น้ำตกหมู
ตอนเช้า วันนี้เราได้ไก่ย่าง ไก่ย่าง ส้มตำ น้ำตก
เอาเป็นก้อยขมเหรอ ครับ ผมไม่ทำ
บ่ขมพ่อ เขาไม่ขม ส้มตำอร่อยมาก ข้าวเหนียว
นะครับ ถุงละ 10 บาท
ข้าวเหนียวห้าห่อหมดเลย
ห้าห่อใส่ถุงเลย โอ้
เอาอะไรเพิ่มเติมไหมคะ โอ้ วันหลังมาขายได้เนี่ย ไก่
เอาโปรโมทให้หน่อยนะ โปรโมทให้หน่อย อร่อย
ครับ ร้านไหนพ่อ จ้า ไก่ย่างวิเชียร
ได้ค่ะ ดูแล้วจ้ะ ป้ายเลยจ้ะ ป้ายเลย
น้องกุ๊กไก่ค่ะ
ไก่ย่าง
ไม่ไปโรงเรียนเหรอครับ
มีเบอร์โทรด้วยนะคะ
วันหยุดเหรอ
อันนี้
วันหยุดไม่ไปโรงเรียน
ไก่ย่างร้อน
กินหนมครับ
ครับ
อันนี้แบงค์อะไรครับ แบงค์อะไร
แบงค์พัน
แบงค์พัน เยอะไหม เยอะไหม เรียนหนังสือเก่งๆ นะครับ
แล้วไปลงเฟซแล้วลูก ลงเฟซ
ชื่ออะไรครับ
ไปลูก
เจ้าขุน
เจ้าขุน อันนี้กุ๊กไก่
อันนี้อะไร อันนี้ชื่ออะไร กุ๊กไก่เหรอ
ค่ะ
กุ๊กไก่
ค่ะ ขอลูก สวัสดีค่ะ สวย
ๆ ดีค่ะ อุ้ย ไหน ไหนมองกล้องสิคะ
มองกล้อง มองกล้อง มองกล้อง
ยิ้ม ยิ้มสวยๆ หน่อยลอง
นี่
ยิ้ม
นี่เจ้าของร้านจ้า เจ้าของร้าน
น้องเจ้าขุนกับกุ๊กไก่นะคะ วันนี้มาอุดหนุนไก่ย่าง พอดีไม่ได้ไปโรงเรียน วันนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันหยุด เรียนหนังสือเก่งๆ นะคะ น่ารัก ตาแซ่บ ตาแซ่บ เยียบนี่ น้ำตก
แล้วถ่ายละคร แล้วถ่ายอยู่ห้องไหนครับเนี่ย
แถวๆ นี้แล้วครับเนี่ยพ่อ โลมันบอกไม่ได้ไง มันเป็นแบบลับ สายลับ ถ่ายแบบ มาถ่ายแบบสายลับ พ่อชื่อว่าหยัง
พ่อชื่อว่าสังทองไก่ย่าง
พ่อสังทอง อายุจักปีแล้วครับ
54 ครับ
โอ้ 54
ครับ 54 แล้ว
ไก่ย่าง เท่าไหร่พ่อ ค่าเสียหาย
โอ้ ให้แม่คิด
ค่ะ ค่ะ จ้า พี่ก็ให้ เก็บไว้เลยค่ะ
โอ้
ทุกคน ส้มตำพี่ดิวอร่อยมาก
โฆษณาให้หน่อยนะครับ
ครับ เด็กดี
โฆษณาให้หน่อย
เด็กดีให้คุณพ่อคุณแม่เก็บ ซิมได้บ่แม่
ได้ค่ะ เอาช้อนมา ช้อนบ่ทันได้ใส่เลยมาบัง
เออ ก็ได้ดอกแม่ น่าขอนี่นะ
ได้ ได้ ได้
เนี่ย
ตักเลยจ้ะ ใส่มาเลย
คนดัง คนดังแล้วก็ไม่ถือตัว ดูดิ จอดกินข้างทาง
ใส่เลยค่ะ ใส่เลย
โอเคมา ก็ระวังรถนะลูก
จะออกไปนะคะ
ว้าว
คนเขาดังแล้ว คนเขารวยแล้ว แซ่บๆ ไม่ถือตัว นี่ แล้วพ่อค้า พ่อจะแถมตีนไป
โอ้
ตีนไก่
ตีนไก่
ครับ
แล้วพ่อน่ารักอ่ะ แถมให้พ่อ
แถมครับ ตีนไก่ นุ่ม
ๆ ลอง
เอาลอง ลอง ลอง จริง
ครับ ครับ
เออ
เวลากำลังดี
800
รสชาติอ่ะ
820 บาทค่ะ เดี๋ยว ตามเลย 860
อันนี้คือไก่
ตัวนี้หามันบอก ตัวนี้ใส่ไปหนึ่ง
เดี๋ยวเราเอา
ได้แล้วแม่ ข้าวเหนียวสี่ บวกข้าวเหนียวด้วย
เออ
ข้าวเหนียวสี่
804 708 850 บาท
850
คนรวยเขายังไม่ถือตัวเลยข้างทาง
850 บาท
เอาลงเฟซนะ
ขอบคุณค่ะ
850 ใช่ไหม อันนี้เท่าไหร่ครับ
850 นี่ 3,000 ค่ะ
โอ้ ให้กำลังใจพ่อ ขอคำอวยพรเนี่ย
ขอให้ร่ำรวย
ขอให้ร่ำรวยเด้อ ให้โด่งให้ดังต่อไป
ทำงานทำการขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งเรือง
ครับ ขอบคุณครับ
เจริญเจริญนะลูกเอ้ย
ฝากภาพยนตร์คายอ้อด้วยพ่อ
จ้า
วันที่ 28 สิงหาไปดูในโรงภาพยนตร์นะ คายอ้อ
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 คายอ้อ ครับแม่ ครับ เฮงๆ รวยๆ แม่
ค่ะ
ขอบคุณครับ ดีใจ
โอ้ย
แซ่บๆ เดี๋ยวไปเจอกันที่กองถ่ายครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะพ่อ
บ๊ายบายยังลูก
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่กอง